ครับก็อยู่กับผมครับฟอร์ดิ้งเข้ามาใน Minecraft PE ครับ ซึ่งหาไม่เจอ โอเคครับ คือตอนนี้อันนี้เขาเรียกไงอ่ะวันนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ MC อะไรสักอย่าง <laughs> เดี๋ยวทุย เดี๋ยวจำชื่อไม่ได้ เดี๋ยว อะไรวะ เดี๋ยวออกไปอ่านกันแป๊บนึง จำชื่อไม่ได้ <laughs> แป๊บนึง มันไม่มีชื่อนะครับ ก็คือชื่อมันไม่ขึ้นอยู่แล้วตอนแรก ผมก็ไม่สามารถอ่านได้ นะครับ อันนี้ เพื่อนของผมก็ได้ใช้ให้ผมมาอัดโปรโมทเพื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ <laughs> เพื่อ นะครับ คือตอนนี้ผมก็ยังลงคลิปในคอมไม่ค่อยได้นะครับ บางทีเนื่องจากโปรแกรมอัดมันเสียเยอะเลยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามแก้ครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิว spawn แล้วกันนะครับ เนื่องจากมันยังไม่มีจุดสร้างบ้าน <laughs> เซิร์ฟนี้ ไอตรงนี้ก็จะเป็น shop ครับ เป็น shop ของ ขายของทั่วไป ราคาถูกถูกมาก นะครับ ผมไม่ค่อยชอบเซิร์ฟ Minecraft ในโทรศัพท์ เพราะว่า plugin มันจะมี tax เก็บภาษี เก็บภาษีคือตังเกลี้ยงหมดเลยนะ ผมก็ไม่มีตังค์ซื้ออะไรเลย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกขายของถูกๆครับ มันก็จะเขียนว่า up deal up deal ใช่ป่าวะ up deal มัน อัปเดต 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 มึงเขียนภาษาอังกฤษมึงเขียนได้ถูกบ้างก็ดีนะ ของถูก อัปเดตของถูก มึงเขียนผิด ไอ้นี่ก็เขียนผิดเหมือนกัน อัปเดตของถูก อ๋อสอง อันนี้อาจจะเป็น free item ของถูก อันนี้ก็จะเป็นของอาหารทั่วไปครับ golden apple อะไรก็ว่าไป อันนี้หิน อันนี้มุดดินไปแล้วหิน เอา อันนี้ไม่มีหินเลย หินหาย เก็บไม่ได้ มัน โอเค ดีดี อันนี้ก็dark oak wood นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นขายอิฐ อันนี้ไม่มีขาย อันนี้เกาะโดยของ อันนี้เกาะเพชร ของเพชร อันนี้ก็จะเป็นขายพวกแร่ โอเค ไม่มีให้ขาย มีแต่ให้ซื้อว่ะ เซิร์ฟนี้ช่างดีจริงๆ ยังไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมันอัปเดตเยอะยิ่งใหญ่เมื่อไหร่ผมก็ค่อย มารีวิวอีกที อาจจะเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเปิด Speed Control ดีกว่า ผมถนัด Speed Control มากกว่า Speed Control ปรับ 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 โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นของไอ้พวกนี้นะครับ ก็จะไม่ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็น warp นะ ถ้าให้ผมเดานะ มันยังไม่มีอะไรเลยด้านใน เดี๋ยวผมจะลอง เดินขึ้นไปเดินดูข้างบน ข้างบน อ๋อ ข้างบนมันไม่ได้สร้างให้ขึ้นอยู่แล้ว ข้างล่างก็จะน่าจะเป็น warp ซึ่งมันยังไม่มีอะไรเลย ก็ยังไม่ได้อัปเดตนะครับ เดินต่อไป ก็จะเป็นทาง spawn ถามว่าสวยไหมก็สำหรับ โอเคสำหรับ Minecraft PE นะครับ เนื่องจาก PE มันยังไม่ระบบอะไรไม่ค่อยเยอะ อันนี้ shop เดินมาวนมา shop เนี่ย เราเดินวนครบยังวะ อันนี้ก็จะเป็นบ่อปลา บ่อปลาปล่อยไป อันนี้ก็จะเป็นรายชื่อแอดมินนะครับ ซึ่งผมก็งงกับเขาเหมือนกันนะแอดมิน คือเดี๋ยวตกน้ำโอเค คือแอดมินของเขาเขาเรียกอะไร owner เขาตั้งว่า king ส่วนรองเจ้าของเซิร์ฟเขาตั้งว่า owner owner คือเจ้าของ แปลไทย king คือพระราชา พระราชากับเจ้าของ แต่มันตั้งเขียนว่ารองเจ้าของเซิร์ฟ รองเจ้าของ นะครับ รองเจ้าของเซิร์ฟก็จะเป็น Diamond ND นะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ใคร น่าจะเป็นคนที่ให้โปรโมทนั่นแหละจากใครสักคน นาเดีย CW ก็จะเป็นรองเจ้าของเซิร์ฟ ซึ่งเซิร์ฟไม่มีหาอะไรเลย <laughs> ออนดับตรงเซิร์ฟไม่มีอะไรเลย นะครับ ก็เดินไปเดินไป เดินลุยไป ก็ตรงนี้ก็จะ ตรงนั้นก็จะเป็นทางว่างเปล่าไม่มีอะไรนะครับ ก็ปล่อยไป โอเค ก็คงหมดแล้วล่ะ มาให้โปรโมทแค่นี้ก็โปรโมทแค่นี้อะนะครับ ก็เดี๋ยวตั้ง third four view ก่อน third four view อยู่นี่นะครับ ใครที่ ดูคลิปนี้ไม่ต้องไปสนใจมาก มันยังไม่ค่อยมีอะไรเลยในเซิร์ฟนี้ครับ แต่เอ๊ะทำไมแขนเป็นอเล็กกว่า ทั้งที่เซตมันเป็นสตีฟทำไมคิดขึ้นอเล็กช่างเถอะนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ เดี๋ยวผมจะ เอ้ย ใครที่ชอบเซิร์ฟ คิดว่าเซิร์ฟนี้จะมีอัปเดตอะไรก็แจ้งผมด้วยครับ เดี๋ยวผมจะให้ IP ไว้ในใต้ description นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ้าว ลืมไป มันต้องเลื่อนปิดคลิปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ